เดี๋ยวมันก็จะสุกแล้วแล้วดูต้นนะต้นไม่ได้ใหญ่มากเลยไม่ได้ถอยถอยออกมาพี่น้องจ๋าเบิ่งเต็มต้นเลยจ้าข่อยก็ว่าป๊าดจิโธมันคือจังอันสิมาหลายปานนี้พี่น้องเจ้าเบิ่งเห็นบ่มันหลายแฮงทำไมมันจะดกอะไรขนาดนั้นแล้วก็กระถางมันก็แค่นี้เก็บเก็บอุ้ยมันหลุดมันหลุดพี่น้องนี่จ้าบักราสเบอร์รี่อืมไม่ประสงค์จะออกนามเดี๋ยวจะมาซื้อแกเดี๋ยวจะมาลองมันสุกแน่นะนี่เด้อพี่น้องนี่เด้อจ้ะ
แต่ยังไม่งอม
นี่จ้ะสวยมากเลยสีข้างในนะแกะให้ดูแบบนี้นะคะนี่อุ้ยแต่มันยังไม่ค่อยหวานใช่ไหมมันจะยังไม่ค่อยหวานนะเพราะว่ามันยังไม่แดง
ยังไม่งอม
สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจากพี่น้องเป็นจะได้สบายดีกันทุกท่านขอให้พี่น้องแคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆแล้วก็ส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องที่น้ำท่วมด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้จะพามาบุกไร่สวนหลังบ้านมีต้นมะเดื่อสวยๆจะเป็นอย่างไรจะไปชิมให้ด้วยชิมให้ชมด้วยในท้ายคลิปไปชมกันเลยจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้ะพี่น้องปองป่ายนี่พนี้จะพามาดูอะไรพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่าพี่น้องจ๋าวันนี้ประเทศเบลเยียมอยู่ประมาณสิบหกองศาแต่ที่ให้มาดูบรรยากาศสวยๆนี่ก็คือสิ่งนี้มันจะจะมาดกอะไรขนาดนี้พี่น้องจ๋านี่ก็คือมะเดื่อพี่น้องจ๋าบักเดื่อดูต้นมันก็ต้นก็แค่นี้ทำไมมันจะดกอะไรขนาดนั้นแล้วก็กระถางมันก็แค่นี้เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันในคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่ามันจะสวยอะไรยังไงแค่ไหนพี่น้องจ๋าดูสิเห็นไหมสวยมากแล้วก็มีรายละเอียดของอ่าสรรพคุณเป็นยังไงปลูกง่ายปลูกยากที่เมืองนอกพี่น้องไปดูกันจ้ะสวัสดีจ้ะพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้ะวันนี้พี่น้องจะมาเซอร์ไพรส์พี่น้องนะอยู่ในสวนส่วนตัวส่วนตัวของใครคนหนึ่งพี่น้องจ๋าไม่ประสงค์จะออกนามนะแต่ข้างหลังเห็นไหมข้างหลังมีอะไรพี่น้องเลิศเลิศพี่น้องจ๋านี่ข้างหลังค่อยก็คือต้นมะเดื่อปลูกได้ในเบลเยียมแล้วมันก็แบบว่าอะไรนะพี่น้องดูสิมะเดื่อพี่น้องจ๋าเนี่ยลูกใหญ่ๆมากเลยแต่ต้องรออีกหน่อยเพราะว่ามันมันยังมันยังอ่อนอยู่พี่น้องซึ่งการที่ที่ที่แกปลูกเนี่ยนะทุกคนการที่แกปลูกนี่ก็คือเขาปลูกแบบว่าไม่อันนั้นอ่ะดูใกล้ๆนะเห็นไหมลูกใหญ่ๆเลยปลูกแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติก็คือแบบไม่ได้อะไรมากมายเลยนะไม่ได้เอ่อ ปลูกดูต้นมันนะทุกคน ลูกมะเดื่อจ้ะ เต็มต้นเลยเกิดมาเป็นครั้งแรกที่เห็นเยอะขนาดนี้ แต่แกบอกว่ามันเริ่มร่วงแล้วนะ เหตุผลที่เขาเริ่มร่วงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปีนี้ฝนมันตกเยอะ พี่น้องเห็นบ่ ฝนมันตกเยอะมื้อนี้อากาศดีหลายพี่น้องจ๋านะ สวยงามไหม เนี่ย เลิศมาก ดูใกล้ๆสิทุกคนเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสุกแล้วแล้วดูต้นนะต้นไม่ได้ใหญ่มากเลยนะถอยถอยออกมาพี่น้องจ๋าเบิ่งเต็มต้นเลยจ้ะข่อยก็ว่าป๊าดจิโธมันคือจังอัน สิมาหลายปานนี้พี่น้องจ๋าเบิ่งเห็นบ่มันหลายแฮง นะนี่ก็คือต้นของเขา ต้นของเขาและที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากก็คืออ่า เซอร์ไพรส์มากก็คืออหย่างก็ เนี่ยกระถางกระถางแค่เนี้ยกระถางแค่นี้ทำไมมันถึงได้สวยขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบแอปเปิลน้อยนะ เนี่ยเป็นแบบแอปเปิลน้อยนะ เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบแอปเปิลน้อย เดี๋ยวจะลองเด็ดกินดู อุ้ยเป็นพวงเยอะเลย นี่เห็นไหม แอปเปิลน้อยจ้ะทุกคนเป็นพวงเลย แต่ว่า เดี๋ยวค่อยจะมาอะไรนะ ชิมให้ดู นะแล้วก็จะมี เดี๋ยวจะพาไปเก็บนี่พี่น้องอุ้ยเจ้าดูสิ สวยงามอร่ามตามากเลยอุ้ยเห็นแดงๆตรงนั้นคืออะไรจ๊ะท่านผู้ชม อุ้ยเขาปลูกอ่าบัวหิมะด้วยนะ เนี่ยบัวหิมะ เห็นไหม บัวหิมะด้วยแล้วก็ อ๋อลูกแดงๆฟลามโบสนี่ก็คือลูกอ่าอะไรนะทุกคน ราสเบอร์รี่ป่าจ้ะราสเบอร์รี่หน้าหนาวพี่น้อง นี่จ้ะ ราสเบอร์รี่หน้าหนาว แกบอกว่าเก็บกินได้เลยนะน้องเบิร์ต เก็บ เก็บอุ้ยมันหลุดมันหลุด ในลูกนี้แดงมาก อยากจะชิมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ลูกฟิกมันสุกเนาะ เดี๋ยวรอให้ลูกฟิกมันสุก อุ้ยมันมันติดมือเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวรอให้ลูกฟิกมันสุก แล้วค่อยก็จะมา เก็บดูสิ จะมาเก็บลูกฟิกนะทุกคนนะว่ามันจะได้กี่ลูกกี่ดอกอะไรยังไง นี่จ้ะ พี่น้องนี่จ้ะบักราสเบอร์รี่ อืม อร่อย มันสุกหรือยังเนี่ยมันยังไม่สุกมันสุกมันจะต้องเป็นสีน้ำตาล ทุกคน อันนี้ก็คือบักบักแอปเปิลป่า หวานอมเปรี้ยว อืม อร่อย แซ่บ เต็มเลยเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูสวยมาก ดูสวนแกหลังบ้านพี่น้องจ๋าแกก็ปลูก ผักบัวหิมะ พริกกระเทียมกะเพราโหระพา ปลูกไว้พอกินพี่น้องจ๋า มีผักชี ผักโน่นผักนี่ผักนั่น มีผักสลัดมีพริกด้วยเด้อ ทุกคนมีผักชีแล้วก็มีถั่ว อันนั้นถั่วพี่น้องเห็นไหมถั่ว นี่ถั่วจ้ะ นี่โอ้ยบักอันยังก็ ลูกมะเดื่อเนี่ยทำไมมันดกขนาดนี้ เสียดายที่มันยังเก็บไม่ได้นะ ถ้ามันเก็บได้นี่จะพาพี่น้องมาเก็บ มาดูให้สะใจไปเลยนะทุกคนจ๋าดูสิมะเดื่อพี่น้องจ๋า พี่น้องวันนี้ไหนๆก็มาดูลูกมะเดื่อแล้วก็จะชิมตอนท้ายคลิปด้วยพี่น้องเด้อวันนี้เรามาทราบสรรพคุณของมะเดื่อฝรั่งกันดีกว่าว่ามีสิ่งที่ดีมากมายพี่น้องจ๋าซึ่งก็เรียกได้ว่าช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ต้านสารอนุมูลอิสระพี่น้องจ๋ายับยั้งเซลล์มะเร็งแล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งต่างๆช่วย ต่อต้านความเสี่ยงในการ เป็นโรคหัวใจนะพี่น้องเนาะแล้วก็หลอดเลือดนะช่วยทำให้ หัวใจทำงานปกติโดยเฉพาะป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูงด้วยด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ป้องกันโรคโลหิตจางเนื่องจากมีธาตุเหล็กแล้วก็โฟเลตสูงช่วยรักษาสายตาช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะแล้วก็ยังปรับสมดุลกรดต่างๆในร่างกายช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยสมานแผลในปากมีเส้นใยในอาหารมีเส้นใยสูงจึงช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ขับถ่ายป้องกันโรคท้องผูกได้เป็นอย่างดีเป็นยาระบายเนาะพี่น้องเนาะยังป้องกันความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ป้องกันนิ่วในไตแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็ช่วยฟอกตับแล้วก็ม้ามได้ช่วยบรรเทาอาการของกามโรคพี่น้องจ๋าเชื่อว่าโรคมะเดื่อลูกมะเดื่อเนี่ยสามารถเสริมสร้างพลังงานทางเพศได้ด้วยเนาะแล้วก็ยังป้องกันช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมในหญิงของวัยทองพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือสิ่งที่นำมาฝากกันถ้าอยู่ใกล้ๆไปหามากินไปหามาปลูกพี่น้องจ๋าคลิปหน้าเราจะพาไปชมว่าปลูกยังไงอะไรยังไงพี่น้องจ๋าไปชมกันได้จ้า อันนี้เด้อพี่น้อง ของบ้านของยายนะคะ ไม่ประสงค์จะออกนามเดี๋ยวจะมาซื้อแกเดี๋ยวจะมาลองมันสุกแน่นะ นี่เด้อพี่น้องนี่เด้อจ้ะ
แต่ยังไม่งอม
มันสุกเดี๋ยวจะลองกัดกินดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าจ้ะ นี่จ้ะสวยมากเลยสีข้างในนะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูเด้อ
ระวัง
พี่น้องนี่จ้ะอุ๊ยมันออกเป็นสีแดงๆนะ
สีชมพูเนื้อมันขาว
สีชมพูนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม ต้องแกะให้ดูแบบนี้นะคะนี่อุ้ยแต่มันยังไม่ค่อยหวานใช่ไหม มันจะยังไม่ค่อยหวานนะเพราะว่ามันยังไม่แดง
ยังไม่งอม สุกแต่ยังไม่งอม
อืม ไม่ได้ยังไม่ได้มันยังไม่หวานมากนะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวรอมันสุกๆนะไหนๆเราก็มาแล้วนะอืมเต็มต้นเลยทุกคนเนี่ยอืมที่เมืองนอกแพงมากอืมแกเก็บอันนั้นมาให้ด้วยฟาร์มโบซันเอาล่ะพี่น้องมาจะมาชิมให้ดูไม่มีหนอนด้วยจ้ะพี่น้องเห็นปะสวยมากเลยนะโอเคจ้าพี่น้องนี่ก็คือที่มันร่วงลงมามันยังไม่สุกดีต้นมะเดื่อเป็นต้นไม้ที่มันเป็นเหมือนดอกไม้ข้างในมันก็คือเกสรไม่มีหนอนเลยนะทุกคนเนี่ยมันร่วงลงมามันยังไม่สุกเดี๋ยวถ้ามันสุกเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยจะพามาเก็บได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนต้นมะเดื่อเป็นต้นไม้ที่แปลกเนาะมันเป็นเกสรดอกไม้นะข้างในมันถึงได้มีหนอนอยู่ข้างในบางที่มันมีหนอนแต่ที่เมืองนอกมันไม่ค่อยมีหนอนนะทุกคนนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวคลิปไหนมาเก็บแล้วจะมาชมอีกทีคลิปนี้โชคดีมีแหงทุกท่านกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าบ๊ายบายนี่จ้ะสวยมากเลยสีข้างในนะ